สบายดีพี่น้อง กราบสบายดีสวัสดีเด้อเนาะ กะมื้อนี้มาพบมาพ้อกับช่องสาวแววตา channel เนาะพี่น้อง กะห่างหายกันมาได้ 2-3 มื้อพี่น้องเอ้ย <laughs> จั่งใดก็ขอกราบสบายดีสวัสดีเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งลาวเฮาเอง และก็ฝั่งไทย และทางต่างประเทศเนาะ กะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวแววตา channel พี่น้อง มื้อนี้เปิดกล้องมา เปิดคลิปมาอยู่ในเฮือนของสาวแววนั่นเองเนาะ ผู้ทางนั้นก็กินหมากม่วงพี่น้องเอ้ย <laughs> กินหมากม่วงแซ่บ แซ่บขนาดเนาะพี่น้อง มาซิมไงเนาะ ถ้าเริ่มสบายดีดู
สบายดี
แซ่บบ่ เพิ่นกินคืออันนี้แท้ เพิ่น นี่พี่น้อง หมากม่วงพี่น้องเอ้ย เพิ่นไปซื้อในตลาดเนาะ ตลาดนัดในบ้านเองพี่น้อง บ้านใหญ่เนาะ เดี๋ยวขอกินก่อนเนาะพี่น้อง มื้อนี้นะสาวแววสิมาตำ
เป็นไง มีแตงด้วย
พี่น้อง แจ่วกินขนมพี่น้องเอ้ย หาผสมแห้งแล้ว มันจะแบบอร่อยมัน บ่ได้กินพี่น้อง ส้มอยู่หน่อยนึง แซ่บอะ ซื้อมาเท่าไหร่
โลหนึ่ง 20 พัน
โลหนึ่ง 20 พัน 20 พันกีบ
30 พัน
โลหนึ่ง 30 พันบ่ หมาก 10 พัน หาหมาก 30 ไปเลย พอดีซื้อมา พอดีซื้อมา 60 บาทพี่น้อง ไปสามหมาก พอแล้วก็ลืมเอิ้นมาเด้อพี่น้อง กินนำกันเนาะ สมบัติม่วงพี่น้อง มีสิมาตำเมี่ยงหมากกะแต๊บพี่น้อง ตำเมี่ยงกินหมากกะแต๊บเนาะ แต่ว่าฝั่งไทยเพิ่นฮ้องหมากถั่วแห่บ่หรือจั่งใดบ่รู้เนาะ แล้วก่อนไปตำเฮาก็ขอกินหมากม่วงก่อน อย่าไปเริ่มกินแบบปะเนาะ แซ่บๆ พี่น้องเลย
คิดครับ
พี่น้อง งงคาคอ พอเลย พี่น้อง มื้อมาตำเมี่ยง
เยอะ
หัวสิไคเนาะ เออ ตะไคร้พี่น้อง กินกับหมากกะแต๊บพี่น้องเอ้ย เออ หมากกะทงหมากกะแต๊บมาให้เอื้อยนะคะ ใส่ตะไคร้ก็หลายเติบอยู่เนาะพี่น้อง สิมาซอยตำ สิมาซอยตำพี่น้องเอ้ย สิมาซอยตำหัวสิไคกินกับตะไคร้พี่น้องเอ้ย
กินน่ะก็ได้
เออ กินกับหมากกะแต๊บเนาะ นี่เด้พี่น้อง หมากกะแต๊บนี่ เอามาแต่เฮือนย่าเนาะ นี่พี่น้อง มาแต่เฮือนย่านี่ นี่พี่น้อง หน้าตาเป็นจังซี่เนาะ และฝั่งลาวเฮาฮ้องหมากกะแต๊บ บางบ่อนอาจจะฮ้องบ่คือกันเนาะ แต่ว่าฝั่งไทยน่ะสิฮ้องแบบเดียวกันบ่ คือกันบ่นี่ก็บ่รู้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวสาวเวียสิมาทำการซอยตะไคร้เฮ็ดเป็นชิ้นบางๆ น้อยๆ เนาะ เดี๋ยวขอปรับกล้องก่อนพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้อง มานี่ ซอยหัวตะสิไคเนาะ กินกับกะแต๊บมานี่ โอ้ ก็มื่นแท้นี่เนาะ
โตจำหัวไง
นี่ก็ไปเอาอยู่เฮือนย่าเนาะพี่น้อง เพิ่นปลูกไว้หลายๆ พี่น้องเอ้ย หัวสิไค กกกะแต๊บในเฮือนเพิ่นมีเนาะ กกอันหมากถั่ว ถั่วแห่บ่ หรือจังใด บางคนก็เอิ้นอันนี้บ่ เว้าบ่ถืกเนาะพี่น้อง ซอยๆ แล้วก็สิตำพี่น้อง ตำเมี่ยงบัดนี้แซ่บๆ กินกับหมากกะแต๊บ สาวเวียก็ได้ลักเอาอันนี้ ลูกหมากมี่เพิ่นมาเนาะพี่น้อง มากินเมี่ยงพี่น้อง แซ่บได้นี่ แต่ว่าสาวเวียบ่ได้เอาของเพิ่นหลายเนาะ เอามาสองหน่วยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่นบ่อยู่เฮือนเนี่ย เพิ่นว่าผู้ใดมาลักของเพิ่นเนาะ ก็เลย เพิ่นบอกให้มาเอาอยู่ เพิ่นบอกให้ไปเอาอยู่หมากกะแต๊บเพิ่นว่า แต่สาวเวียเพิ่นบอกให้เอากับกะแต๊บกับอันนี้หมากมี่ ลูกหมากมี่เพิ่นพี่น้องเอ้ย แต่ว่าสาวเวียบ่ได้เอาของเพิ่นหลายเนาะ ย่านมันถืกเป็นที่เป็นหมากหั้นนะพี่น้อง เป็นหมากของเพิ่นนะ ย่านมันเสียหั้นนะ สาวเวียบ่ฮู้เนาะ บ่เคยมีกกหมากมี่พี่น้อง
ลูกกูบ่ บาดนี้นะ เริ่มทำแบบเริ่มใจเนาะลูกเนาะ แล้วลูกกูบาดนี้นะ
พี่น้อง <laughs> ตัวอีหยังว่าซั่น อันนี้คือน้อง
หมูอ่ะ
เนาะ น้องกระต่ายน้อยเนาะ น้องไข่ขาวพี่น้อง น้องไข่ขาวเนาะ สัตว์เลี้ยงใหม่ของสาวแววนั่นเองเนาะ อันนี้ซื้อมาเลี้ยงใหม่พี่น้อง น้องชายเพิ่นซื้อมาเลี้ยงเนาะ มาเลี้ยงนำกัน พี่น้อง น้องไข่ขาวเนาะ บายแล้วก็ไปล้างมือก่อนพี่น้อง
ไม่แล้วเลย
โอ้ย พี่น้อง หากะมาแต่ล้างมือ
โอ้ย นี่ว่ะ
น้องกระต่ายน้อยสาวแววเนาะพี่น้อง สาวแววซื้อให้มัน ซื้อให้น้องเพิ่นนะ ซื้อให้ไข่ขาวเนาะพี่น้อง แม่เพิ่นซื้อให้
อ๋อ มีหยัง
แต่แม่เพิ่นซื้อให้กระต่ายแม่นขาวพรเนาะ แม่ซื้อให้ไข่ขาว ว่าน้องเพิ่นไปตลาดดงมื้อนั้น เพิ่นเห็นเป็นตาแพง เพิ่นเลยซื้อมาเลี้ยง ตอนนั้นสาวแววว่าอยากซื้อเลี้ยงพ่อเพิ่นว่า บ่เลี้ยงกะอย่าเพิ่นว่า บ่มีผักให้กิน บัดนี้ปลูกผักแล้วก็เลยเอามาเลี้ยงแล้วพี่น้อง
เอา บัดนี้ ถามพี่เจี๊ยบวะ
แต่ว่าเพิ่นดื้อ ดื้อพี่น้อง กินเบิดซุอย่าง ข้าวสารก็กิน ข้าวแห้งก็กินพี่น้อง ขนฟอย ขนฟอยก็กินพี่น้องเอ้ย โอ้ย ดื้อคัก กินเบิดซุอย่าง
สนุกเนาะ สนุกดีว่ะ
อันนี้บ่แม่นกินส้มนะพี่น้อง อันนี้เป็นกินเมี่ยงพี่น้องเอ้ย ส่วนบ้านสาวแววฮ้องตำเมี่ยงเนาะ ตำเมี่ยงหมากกะแต๊บพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็บ่อยู่เนาะพี่น้อง เพราะว่ามันลื่น เขียงก็ได้ ซอยก็ไหลลื่นไป พี่น้องเห็นก็ขอกินนี่ก่อนเนาะเลย เอาไปกินมะม่วงน้อยๆนะพี่น้อง เป็นเจียวปลาแดกปลาร้าเนาะ แซ่บ แต่ว่าบ่มีคนขาย เฮ็ดเวียกต่อบัดนี้ เฮ็ดก็บ่ไหวอยากกินรถ แต่แม่ก็ไปลงคลิปเรื่องของมือเนาะพี่น้องเพราะว่า อยู่เพื่อนนะซักผ้า
เฮ็ดหิวเลย
มีกระบาดมือพี่น้องเอ้ย เสียวจิ๊บเลย มีกระบาดมือ
แล้ว เอามากอกมาให้ได้แก เมื่อเอาแหละ
มาพี่มาพี่ไว้กระต่ายน้อยไว้มาไว้ เวลาจะอุ้มนี่บ่อยากให้อุ้มพี่น้องเอ้ยแล่นลี่ เวลาบ่อยากเวลาเขาบ่อุ้มเพิ่นมาหา
อ้ากระต่าย
มากอกมาบ่ ตำเมี่ยง
ขายอยู่คาราโอเกะคือเขา
ตายยัง
ได้เลย
ตาย
น่าจะกินนะฮะ จะกินนะฮะ เอาพี่ เอาพี่มากรอกไว้นี่ก็ได้เอาไว้นี่ก็ได้เอ้ยสิตำซะ
เฮ้ยจะไปขายข่าวจะไปขายวะ ได้ไปขาย
นี่พี่น้องได้มากรอกมาตำใส่
ว่าเขาจะมาเอาหัว
เดี๋ยวสาวเวียจะขอโจ้กล้องไว้ก่อนนะพี่น้องเพราะมันเป็นคลิป ที่ยาวแล้วเพื่อสาวเวียสิได้ซอยเรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งตอนสาวเวียได้ตำเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเอ้ยวิธีตำของสาวเวียนั่นเองเนาะสิคือ วิธีของคนอื่นตำหลายๆคนอยู่บ่เนาะแต่ละคนอาจสิตำบ่คือกันพี่น้องเอ้ยตอนนี้สาวเวียก็สิมาตำเนาะพี่น้องเนาะ ใส่พริกก่อนพี่น้องเอ้ย นานก่อนเนาะ ใส่พริกพี่น้องบ่ใส่หลายเนาะยันเผ็ดแม่เพิ่นกินเผ็ดบ่ได้ สิมาปรุงเลยพี่น้องใส่ผงชูรสเฮาหน่อยหนึงเนาะ
เจ้าจะได้งาน
บ่น้อยปานใดพี่น้องเอ้ย ใส่หลายแซ่บหลายผงนัวเนาะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยอะคิดเอาจังซี่ <laughs> ก็ต้องเอาใส่เกลือเนาะนิดนึงพี่น้องเปลี่ยนเค็ม
เอา
แล้วก็ ใส่น้ำตาลเนาะ นิดนึง
ที่งานเนาะ มันดำโพด
อึ๊บ
ราคาจะไว้ผมว่า
ตำก่อนเนาะพี่น้องตำให้ละเอียดก่อน พี่น้องเอ้ย พี่น้องสิบ่เผ็ดบ่นี่ เดี๋ยวก็สาวเวียสิใส่มะกอกเนาะพี่น้อง นำแต่ว่า ตำมะขามใส่น้ำพร้อมพี่น้องเลย เดี๋ยวมะขามแห้งใส่น้ำเนาะ
ตาตัวเป็นมัน น้อยครับ หายได้ แม่มันก็ ปากแข็ง
นี่ พอถามว่าเพื่อนรู้ต่อหรือเปล่า
คนหลังไปหน้าเขาไม่ง่ายนะแต่เรื่องเราหายแล้ว
นี่
เอาไปคนแล้ว
แวะสิตำมะขามใส่กับมะกอกใส่เนาะพี่น้องปนกันเนาะ ขอบ่วงหนึ่งก่อน เอาลงไปเลย ตำมุ่นๆ แล้วจั่งปรุงเครื่องเป็นน้ำนำหลังเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮาสิตำอันนี้ หัวสิไคนี่ให้แหลกพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง ตำให้แหลกๆ ก่อนเนาะ วิธีการตำของสาวแววก็มั่วๆ เลยพี่น้อง แบบบ่ฮู้ ขอเพียงแต่ว่าแซ่บแล้วพอพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าใส่หยังใส่หยังเนาะ ใส่เบิดแนวใดที่ว่าอยากใส่พี่น้อง ตำเพื่อแหลกเด้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าอยากให้แหลกๆ จึงกินแซ่บ สาวแววแบบซอยตอนใหญ่แน่เนาะ หอมหอมพี่น้อง หอม หอมตะไคร้เนาะ โอ้ย พี่น้อง น้ำลายไหลแล้ว ผู้ตำก็น้ำลายไหลก่อนแล้ว ให้ตำแหลกๆ ก่อนเนาะ พี่น้องเอ้ย หมากกะแต๊บนี่กะหมากแดงแล้ว มันมีหมากเขียวนำเนาะพี่น้อง ติดในมัน ซีมข้างในก่อน หมากกะแต๊บอันนี้แมงพี่น้องเอ้ย ตำแล้วก็จะกิน ตำพอแหลกประมาณหนึ่งแล้วก็จั่งใส่เครื่องปรุงอีกเนาะพี่น้องเนาะ มันจั่งอ่อนแล้วจั่งกินง่าย เมี่ยง สปป.ลาว เมี่ยงหมากกะแต๊บ เมี่ยงหมากกะแต๊บ ตำเมี่ยงแบบ สปป.ลาวบ้านๆ <laughs> ตำเมี่ยงหมากกะแต๊บเนาะ เฮาก็แหลกประมาณหนึ่งแล้วพี่น้อง ก็พอดีเนาะ พอดีแล้วก็สิเอามะกอกลงไปเลยพี่น้องบัดนี้ ใส่มะกอกกับเครื่องปรุงเนาะ ใส่มะกอกเครื่องปรุงไว้ น้ำมะกอกแตก โอ้ สาวแววบ่เอากาบใส่เนาะ สาวแววสิใส่เป็นลูกเลย โอ้ เสื้อสาวแววพี่น้องเปื้อนหมดเลย เสื้อสีขาว
ตำรวจเขาเอาตอนถ่ายไฟไหม้เด้ ตำรวจเขาไป ไฟใจถ่ายเนาะ ป้านิง ป้านิงลูกนี่คือว่าถ้าไปยุ่งอยู่ไม่ได้ถ่ายเนาะ
ใส่สามหน่วยเนาะพี่น้อง โจ๊ะๆ เลยพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ เลย เฮาก็สิมาปรุงน้ำปลาร้าใส่เนาะ กับซีอิ๊วพี่น้อง เอ้ย น้ำปลาพี่น้องเอ้ย ว่าผิด ใส่น้ำปลาก่อนเนาะ พี่น้องเอ้ย ปลาร้าเนาะ ใส่ปลาร้าบัดนี้ อย่าเค็มเด้อเนาะ อย่าเค็มพอ พี่น้องเอ้ย น้ำลายสิไหลแล้ว น้ำลายจะไหลแล้วพี่น้อง ขอซิมก่อนเนาะ นี่พี่น้อง อุ้ย โจ๊ะๆ เลย สิขอซิมก่อน
เป็นเงินตัวนี้เกิดไปใหม่แล้ว
เดี๋ยวสาวแววสิลองซิมกันเนาะพี่น้อง นี่พี่น้อง ตุ้ยเลยพี่น้องตุ้ยก็หมากกะแต๊บเลยเนาะ
เงินแล้วนั่นมี200,000ว่าใส่2 ล้าน
เงิน200,000เงิน
แซ่บพี่น้อง
มาจะใส่เงิน2 ล้าน
แต่ว่าจากจางไปนิดนึงเนาะ
แต่ว่าไปนะ
ว่าสิเพิ่มมาน้ำซีอิ๊วเอ้ยน้ำปลาไปอีก
เรา
น้ำปลาไปอีกนิดนึงเนาะพี่น้อง
ว่าต่อไป
เครื่องเขาใส่เบียร์ครบถ้วนมาเลยเนาะ อย่างน้อยไปพี่น้องเลย เอาผงนัวลงอีกหน่อยนึง
มันมีไปโชว์
ปลาร้าใส่
ไปถึงไหน
ลาปโจโจพี่น้อง
เราให้ไปที่ห้าแม่
ขอใส่เพิ่มมาค่ะอีกหน่อยนึงพี่น้องเลย คลิปนี้อาจสิยาวเลยเนาะ <laughs> แต่ก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องผู้ใดที่ว่าตีว่าคลิปยาวโพดเนาะ ใส่ส้มเข้าไปนำเนาะพี่น้อง ว่าสิบ่เค็มเด้อเนาะโอเคบาดนี้ แซ่บบ่แซ่บบ่รู้เนาะ ตักเลยบาดนี้ ขอปลาไปนี้ก่อนเนาะ ไปล้างพี่น้องกินเสร็จแล้วไปล้างจานอีก
ไปเรียน
จะกี่เสียบบ่เสียบเนาะพี่น้องบ่รู้เลย นี่พี่น้องพร้อมเสิร์ฟ หน้าตาอาจจะแบบ บ่เป็นตาแซ่บปานใดเนาะ พี่น้อง แต่เพราะว่าน้ำปลาร้ายังถึกหลายโพดเนาะ เดี๋ยวสยสิลองซิมเบิ่งเด้อเนาะ ลองซิมกับหมักมี่เนาะพี่น้องหมักมี่น้อย หมักมี่ยาเพิ่นก่อน ถุงนึงพอดีไปเอาของเพิ่นมาพี่น้อง มีน้อยนี่พี่น้อง จิ้มกับมีน้อย
ลงมาลูกมาครบนะ
เยอะๆ อยู่นี่
เอาตักคือบ่ได้ หาย
โอ้ยสิบอกไม่ใช่นะ
ต่างประเทศเขายังรู้จักว่าอยู่
แซ่บพี่น้อง
การชี้แจงความเป็นเหตุการณ์ ไอ้มันเถียงกันพวกมันบอก
คำหนึ่งพี่น้อง แซ่บแซ่บ ใส่หมากกะแต๊บใส่ถ้วยแล้วพี่น้อง นี่พี่น้อง หมากกะแต๊บเฮาก็พร้อมเสิร์ฟเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ แต่ละอย่างพี่น้องเอ้ย โอเคเนาะพี่น้อง บัดนี้เฮาก็สิพากันไปกินเลยพี่น้อง มาเด้อเพื่อนพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ กินเมี่ยงหมากกะแต๊บพี่น้องเอ้ย นี่ แต่ว่าคือสีดำเนาะ ตัวจริงบ่ได้ดำแบบนั้นเด้พี่น้อง เหลืองๆ ขาวๆ แดงๆ เนาะ อันนี้มันคือดำโพดแท้ นี่พี่น้อง แซ่บๆ พี่น้องเอ้ย โอเคเนาะ กะคลิปนี้กะสิขอตัวจบคลิปก่อนพี่น้องเอ้ย น้องหมาก็มาใกล้ ออกไปก่อน ออกไปก่อน กะสิขอตัวจบคลิปลงเพียงเท่านี้ก่อนเด้อเนาะ เพราะได้หลายนาทีแล้วพี่น้องเอ้ย คันสิถ่ายตอนกินนำแน่กะหลายนาทีเกินพี่น้องเอ้ย มีแต่สิถ่ายไปเฮ็ดคลิปสองเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ต้องขอกราบคำว่าสบายดีพี่น้อง พบพ้อกันในคลิปต่อไปเด้อเนาะ จั่งใดก็ต้องขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ที่ให้กำลังใจและเบิ่งโฆษณาให้ตลอด และบ่กดข้ามโฆษณา สาวแววเบิ่งให้จบเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้พี่น้องเอ้ย จบคลิปไปเลยเนาะ จั่งใดก็ต้องขอบคุณขอบคุณหลายๆ เด้อเนาะ จั่งใดก็อยู่ดีมีแฮงเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้อง ขอตัวลาไปก่อน กล่าวคำว่าสบายดี บ๊ายบาย